สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ คนบ้าบอลกับผมแอดมินอาคนบ้าบอลครับทางช่อง JAZ Studio TV นะครับผมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ <laughs> อ่ะ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของ ผลการจับฉลากฟุตบอล AFC U ยี่สิบสาม Asian Cup สองพันยี่สิบสอง ทีมชาติไทยนะครับอยู่ในกลุ่ม J ประกอบไปด้วยทีมชาติไทยมาเลเซียลาวและก็มองโกเลียนะครับ เรียกว่ากลุ่มนี้ก็ถือว่าโอเค สู้กันได้นะครับผมการจับฉลากก็จะแบ่งออกเป็นสองฝั่งนะครับฝั่งตะวันออกแล้วก็ฝั่งตะวันตกนะครับฝั่งตะวันออกก็จะเป็น กาตาร์ซีเรียเยเมน จอร์แดนโอมาน อิรักอิหร่าน สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์คูเวตอะไรพวกนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูฟังทางฝั่งของเรากันบ้างนะครับ ทางฝั่งนี้ก็แน่นอนนะครับจะประกอบไปด้วย ออสเตรเลียเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ ญี่ปุ่น จีน ฮ่องกง ไทยเวียดนาม ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งของเราดีกว่านะครับว่า ผลการจับฉลากออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็มาฟังทัศนะของ แฟนบอลอาเซียนนะครับ อ่ะกลุ่มแรกนะครับประกอบไปด้วยออสเตรเลียจีนอินโดนีเซียบรูไน นะครับกลุ่มนี้ก็จะจัดอยู่ในกลุ่ม G กลุ่มต่อไปนะครับเป็นกลุ่ม H นะครับ ประกอบไปด้วยเกาหลีใต้ สิงคโปร์ ตีมอร์เลสเต และก็ฟิลิปปินส์นะครับกลุ่มต่อไปครับอยู่ในกลุ่ม I ประกอบไปด้วยเวียดนามเมียนมา ฮ่องกง และก็ไต้หวัน กลุ่มต่อมาครับเป็นกลุ่ม J ประกอบไปด้วยทีมชาติไทย มาเลเซีย ลาว มองโกเลีย และก็กลุ่มสุดท้ายของเรานะครับก็คือกลุ่ม K ประกอบไปด้วยเกาหลีเหนือ ญี่ปุ่น และก็กัมพูชานะครับโอ้โหเรามาดูทัศนะนะครับความคิดเห็นของแฟนบอลอาเซียนที่มีต่อผลการจับฉลากนี้นะครับว่าพวกเขาคิดเห็นอย่างไร ความคิดเห็นแรกครับหลังเจอคู่แข่งดูเหมือนว่าอินโดนีเซียจะคิดใหม่อีกครั้งในการเป็นเจ้าภาพจัดกลุ่มโดยพิจารณาถึงโอกาสการเข้ารอบ ความคิดเห็นต่อมาครับเวียดนามไม่ง่ายเพราะมีพม่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากในสาย แล้วก็มีคนมาตอบความคิดเห็นนี้ว่าฉันคิดว่าพม่าแก่แล้วนะครับ ความคิดเห็นต่อมาครับ กลุ่มง่ายๆเวียดนาม แต่กัมพูชานะสิ โอ้โหอันนี้ก็น่าเป็นห่วงจริงๆนะครับและที่สำคัญสายนี้มีแค่ สามทีม นะครับกัมพูชา ญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีเหนือโอ้โห ก็เอาใจช่วยกัมพูชาด้วยกันนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับผม อ่ะความคิดเห็นต่อมาครับ ไทยพบลาว แล้วก็มีคนมาตอบความคิดเห็นต่อครับว่าไม่ต้องกังวล เราจะสนับสนุนพี่น้องชาวลาว ไทย ยู ยี่สิบสาม อ่อนแอมาก คุณต้องเปลี่ยนเหมือนเวียดนาม ใช้ผู้เล่นที่แข็งแรงมาก ซึ่งสูงกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร การฝึกกายภาพประยุกต์ใช้เทคนิคฟุตบอลยุโรปและญี่ปุ่นเกาหลี คุณจะเห็นว่ามันง่ายแค่ไหนที่จะชนะประเทศไทยจากเวียดนาม นะครับ แฟนท่านนี้ก็บอกว่า ยุโรปญี่ปุ่นเกาหลีนี่เขามารวมกันเป็นเวียดนาม โอ้โห สุดยอดไปเลยนะครับ เยี่ยมไปเลย <laughs> ความคิดเห็นต่อมาครับ ทุกทีมได้รับการฝึกฝนและพัฒนาอย่างดี ไม่ง่ายสำหรับทีมใหญ่ที่จะชนะ ถูกต้องครับ ถ้าเกิดว่าเกิดการประมาท คู่ต่อสู้การประเมินคู่ต่อสู้ที่ผิดพลาดไป คนที่พลาดก็ย่อมจะเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำและก็พ่ายแพ้ได้นะครับ ความคิดเห็นต่อมาครับ กลุ่มง่ายๆสำหรับอินโดนีเซีย ไปเลยออสซี่อืมนะครับ กลุ่มนี้ก็จะประกอบไปด้วยออสเตรเลีย จีน อินโดนีเซีย และก็บรูไนโอ้โหเป็นกำลังใจให้กับอินโดนีเซียแล้วกันนะครับ ความคิดเห็นต่อมาครับ เกาหลีใต้ได้รับเชิญให้เล่นในซีเกมใช่ไหม โอ้โห ก็จะพูดอย่างนั้นก็ประมาณนั้นนะฮะ เพราะว่ากลุ่มของเกาหลีใต้นี่เป็นกลุ่มของอาเซียนล้วนๆนะครับ มีเกาหลีใต้หลุดมาแค่ทีมเดียวนะครับ ประกอบไปด้วยเกาหลีใต้สิงคโปร์ ตีมอร์ และก็ฟิลิปปินส์นะครับ ความคิดเห็นต่อมาครับ เราจะสามารถเอาชนะเกาหลีเหนือได้ โอ้ นี่คือความคิดเห็นจากแฟนบอลกัมพูชาอย่างแน่นอน แอดมินก็ขอให้เป็นอย่างนั้นนะครับ เอาใจช่วยกัมพูชาแล้วกันนะครับผมอ่ะแล้วก็มีคนมาตอบความคิดเห็นนะครับว่าถึงเวลาที่จะได้เห็นคนรุ่นใหม่ที่มีคุณภาพและภาคภูมิใจเล่นกับทีมชาติที่แข็งแกร่ง อย่าให้เราแพ้ สิบศูนย์ หรืออะไรแบบนั้นเลยนะ <laughs> อ่ะความคิดเห็นต่อมาเนี่ยแล้วก็มีคนมาตอบความคิดเห็นต่อนะครับว่า แล้วก็มีคนมาตอบความคิดเห็นต่อนะครับว่า อย่างไรก็ตามเกาหลีเหนือเคยเล่นในเวิลด์คัพ พวกนายไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันกับเขาจงอยู่ในความเป็นจริง พี่ชาย แล้วก็มีคนมาตอบความคิดเห็นต่อครับ จากข้อความของคุณ เราจะมีแรงจูงใจในการเล่นกับทีมเหล่านั้นได้อย่างไร นี่ก็คงจะเป็นการขอความเห็นใจนะครับ แล้วก็เขาคงอยากได้กำลังใจนะครับ แล้วก็แอดมินก็อยากให้ทุกท่านนะครับ เป็นกำลังใจให้กับกัมพูชา การที่เรามีทีมจากอาเซียนเข้าไปเยอะๆนะครับ หลายๆทีมเราก็จะได้ดูบอลสนุกๆนะครับผม ความคิดเห็นต่อมาครับ โปรดทราบ ยู ยี่สิบสาม Asian Championship สองพันยี่สิบสอง หากเราต้องการผ่านเข้ารอบโอลิมปิก เราจะต้องรอไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ แฟนบอลท่านนี้ก็มาให้ทัศนะเกี่ยวกับเรื่องของการผ่านเข้ารอบไปเล่นในโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ความคิดเห็นต่อมาครับ มาเลเซียกับไทยเข้ารอบแล้ว สงสารอินโดนีเซีย นี่ก็คงจะหมายถึงว่าแชมป์กลุ่มแล้วก็ทีมที่สองที่ดีที่สุดก็คาดว่าน่าจะเป็นมาเลเซียกับไทยนะครับ อ่ะแต่อย่างไรก็คงต้องเชื่อเฉือนกันนะครับ ก็คงต้องสู้กัน ความคิดเห็นต่อมาครับ เกาหลีและฟิลิปปินส์แย่แล้ว มาอีกแล้ว เตรียมคำว่า bye bye ไว้ให้ดีนะครับ ความคิดเห็นต่อมา รอบชิงชนะเลิศฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก อ่ะความคิดเห็นต่อมาครับ ไม่ใช่กลุ่มที่ง่ายสำหรับอินโดนีเซีย แต่อย่างน้อย อย่างน้อยก็ขอให้กลายเป็นรองแชมป์ที่ดีที่สุดในรอบคัดเลือก สนับสนุนประเทศของคุณ โดยไม่ดูถูกประเทศอาเซียนอื่น เคารพอาเซียน พลังเอเชียนะครับ โอ้โห ฮึกเหิม ฟังแล้วแอดมินฮึกเหิมเลยนะครับ เวลาฟังคอมเมนต์ของแฟนบอลอินโดนี่ส่วนใหญ่นะครับ ส่วนมากแอดมินจะได้รับ พลังบวก นะครับ ต้องบอกว่าอินโดเขาจะค่อนข้างที่จะให้เกียรติคู่ต่อสู้ คิดว่าการแข่งขัน มัน มีคุณค่านะครับ แอดมินก็รู้สึกว่ามันทำให้กีฬามันดูสนุกเนาะ การมาเกลียนกันก็ทำให้กีฬาสนุกอีกแบบหนึ่งนะ นะครับ แต่ก็อย่าให้มันเป็นจริงจังขนาดนั้นนะครับผม เดี๋ยวเราจะเครียดกันเกินไปนะครับ ความคิดเห็นต่อมาครับ ทำไมไทยมาเลเซียอยู่กลุ่มเดียวกัน ง่ายเกินไปสำหรับมาเลเซียไม่ต้องแปลกใจนะครับ โอ้โห นี่คือเขามาอ่านกินทีมชาติไทยเลยนะครับเนี่ยนะฮะ แล้วก็มีคนมาตอบคอมเมนต์นะครับว่าไทยพบมาเลเซียมิตรแท้เราจะสนับสนุนสองทีมจุ๊บจุ๊บนะครับ นี่ก็คือแฟนความคิดเห็นจากแฟนบอลชาวไทยนะครับ มีคนมาตอบความคิดเห็นต่อนะครับ ฉันสนับสนุนมาเลเซีย โอ้โห ความคิดเห็นต่อมาครับ ลองคิดนอกกรอบดูนะ ผมคิดว่าที่ทีมชาติชุดใหญ่ ได้เข้ารอบหรือตกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายคัดบอลโลก ยังไม่สามารถชี้วัดอะไรได้ครับ เพราะฟุตบอลมันมีแพ้ชนะกันได้ ในสนามใครพร้อมกว่าจะได้ไปต่อ มันมีตัวแปรหลายอย่าง เราควรหันกลับมามองตัวเอง ว่าตอนนี้มาตรฐานฟุตบอลของเราอยู่อันดับที่เท่าไหร่ของเอเชียกันแน่ นี่คือสิ่งสำคัญ เราต้องฉีกจากอาเซียน หรือทะยานออกจากอาเซียนด้วยมาตรฐานของฟุตบอล ไม่ใช่แค่ผลแพ้ชนะ เช่นทัวร์นาเมนต์ซูซูกิคัพครั้งนี้เราชนะมาเลเซีย แต่พอไปครั้งหน้าเราแพ้มาเลเซีย จะสรุปเลยได้ไหมว่าเราก้าวข้ามมาเลไปแล้ว หรือมาเลแซงเราไปแล้วแค่ผลแพ้ชนะ คงไม่ใช่ ความคิดเห็นต่อมาครับ โดนมาเลเซีย สี่หนึ่ง โดนลาว ห้าหนึ่ง โดนมองโกเลียไป สิบศูนย์ ต่อให้แพ้ขนาดไหน ผมก็ไม่อายครับ <laughs> แล้วก็มีคนมาตอบความเห็นนะครับว่าแพ้รวดนักเตะ U ยี่สิบสาม ติดแอคเสยผมคิดว่าตัวเองเป็นดาราเล่นบอลเหยาะแหย่ ความคิดเห็นต่อมาครับ สวยๆได้ล้างตากับเสือเหลืองมาเลเซียอีกครั้งแล้วครับ แล้วก็มีคนมาตอบความคิดเห็นต่อครับว่าชุด U ยี่สิบสาม เราดีกว่าชุดใหญ่นะครับ ทุกคนในทีมตอนนี้เล่นดีหลายคน แล้วก็มีคนมาตอบความคิดเห็นต่อนะครับว่า U ยี่สิบสาม มาเลไม่น่ากลัวเท่าไหร่ครับ ไม่มีโอนสัญชาติเยอะเหมือนชุดใหญ่ ความคิดเห็นต่อมาครับ U ยี่สิบสาม เรามาจากอะคาเดมี่เยาวชนครับ ไม่เหมือนชุดใหญ่ ความคิดเห็นต่อมาครับ เจ้าภาพมองโกเลียไม่หมูแน่นอนในรอบนี้ เก็บตัวฝึกซ้อมวิ่งฝ่าหิมะทุกวัน ส่งเด็กเก็บตัวทั่วโลก สนามที่เตะอยู่บนเขาเหลียงซาน อากาศน้อยเหนื่อยง่าย จุดนี้จะทำให้พวกเขาได้เปรียบทีมอื่น ทันที มาเลเซียยังเป็นคู่ปรับตลอดกาลของเราทุกแมตช์ที่เจอกันไม่มีง่าย ออกได้สามหน้ามาเลชุดนี้ ถูกดันจากชุดเยาวชน ซึ่งเคยไปบอลโลกมาแล้ว หลังและที่สำคัญมาเลทุกชุดรู้จักวิธีเอาชนะทีมชาติไทย น่าจะพกหญ้าใบใหญ่ไปโปรยในสนามยามเมื่อเจอไทยแน่นอน ลาวเหมือนจะอ่อน แต่ล่าสุดตามข่าว มีตัวลูกครึ่งฝรั่งเศสอายุน้อยดีกรีพอๆกับธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร มาคอยโชว์สเต็ปให้ทีมร่วมกลุ่มงงแน่นอน อีกทั้งลาวชุดนี้เก็บตัวตั้งแต่นักเตะอายุ สาม ขวบ จนถึงทุกวันนี้และการเล่นเป็นทีมต้องยกให้ลาว โอ้โห อันนี้พี่แกวิเคราะห์นะครับ ทั้งสามทีมให้เราได้เห็นภาพรวมๆนะครับ สรุปง่ายๆคือเขามองว่าการเก็บตัวบนเขาเหลียงซานของมองโกเลีย อากาศน้อยเนี่ยจะทำให้เขาแบบมีความทนทานได้เปรียบคู่ต่อสู้อย่างมาเลเซียลาวและก็ไทยแน่นอน และก็เขาวิเคราะห์มองว่ามาเลเซียยังเป็นคู่ปรับตลอดกาลของเรานะครับ ซึ่งมาเลเซียอาจจะสามารถพกหญ้าใบใหญ่ไปโปรยในสนามเมื่อเจอเรานะครับ ลาวยังมีตัวเด็ดลูกครึ่งฝรั่งเศสอายุน้อยนะครับ ที่เหมือนกับธนวัฒน์เลยนะครับ และที่สำคัญเขาเก็บตัวตั้งแต่สามขวบจนถึงทุกวันนี้โอ้โห นี่คือฟุตบอล U ยี่สิบสาม ปีนะครับ ถ้าเก็บตัวตั้งแต่สามขวบจริงๆ แสดงว่าเขาเก็บตัวมาแล้ว ยี่สิบ ปีนะครับ นี่มันฟุตบอล นี่มัน AFC U ยี่สิบสาม หรือว่ามันนักเตะเซี่ยวหลิมยี่ครับเนี่ย แอดมินงงไปหมดแล้วนะฮะ อ่ะ ความคิดต่อมาครับ ไม่หวานอย่างที่ใครๆคิดนะครับ มองโกได้เอาเด็กมาเล่นในบอลโลกรอบคัดเลือกมาแล้ว ใช้โค้ชญี่ปุ่นด้วย ความคิดต่อมาครับ U ยี่สิบสาม มีธนวัฒน์ สุภโชค สุพนัท เจริญศักดิ์ สุภชัย เบนจามินเดวิด มีตัวเด็ดๆ ถ้าแบ่งสายแล้วเป็นแบบนี้ ไทยน่าจะเป็นผู้นำไม่ยาก ความคิดเห็นต่อมาครับ อย่าประมาทลาวนะครับ เยาวชนเขากำลังพัฒนาอย่างก้าวกระโดด บอกได้เลยว่าอาจจะเป็นตัวแปรสำคัญในกลุ่มนี้ก็ได้ ส่วนมาเลยยิ่งประมาทไม่ได้เลย เพราะเขาเคยแข็งแกร่งมาก่อน การจะกลับมาในทีมเยาวชนไม่ใช่เรื่องยาก นี่ก็คือความคิดเห็นนะครับ ทัศนะของแฟนบอล ไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลไทย แฟนบอลอาเซียนนะครับ เป็นอย่างไรบ้างก็สามารถคอมเมนต์นะครับ พูดคุยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้ว ขอบคุณและสวัสดีครับ